สวัสดีแม่เอาบางคนทุกๆเนี่ยจ้าไงเด็กไงเจียวเรียนอไงเจียวเรียนเบอร์ฟันบ้านเบอร์เรียนตามปกติเด้อจ้า วันนี้ก็จะนำผ้าไหมสวยๆนะคะมานำเสนอให้พี่ๆนะคะแม่ๆได้ติดตามนะจ๊ะ จ้ากันเลยก็ จะอยู่สุขรอรอเด้อจ้ากันวันนี้ขวัญ นุ่งผ้าคลุมไหล่นะคะ จ้าก็มาชมเป็นผืนแรกนะคะ จะมาชมผืนแรกนะคะ ผืนแรกนี้ขวัญจะนำเสนอเป็นลายโฮนะคะโฮเป็นโทนสีม่วงนะคะพี่ๆคะ เดี๋ยวนะ เป็นลายโฮสีม่วงนะคะ จะจะนำเสนอนะคะในราคาเบาๆนะจ๊ะวันนี้ สีม่วงสวยนะคะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะจ๊ะผ้าโฮลายนี้สวยงาม ค่ะขวัญฝากนะคะแม่แม่จ๋าฝากนะจ๊ะแม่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  กลับมาหาขวัญก่อนกลับมาชมกันก่อน แล้วก็ดูขวัญให้จบนะจ๊ะ ผืนนี้เป็นผืนที่หนึ่งนะคะแม่แม่จ๋าเป็นผืนที่หนึ่งนะคะจะเป็นงานลายโฮที่สวยนะคะนี่ เจียจะประมาณนี้เลยนะคะแม่แม่จ๋าพี่พี่คะเจียจะประมาณนี้นะคะ จ้ามาชมต่อนะจ๊ะเดี๋ยวขวัญฟังก่อนเนาะ มาชมต่อจ้านี่ต้องจ้า <laughs> ก็ นุ่งเล่นๆนะคะนุ่งแบบ เปลี่ยนแปลงบุคลิก <laughs> ผืนนี้นะคะแม่แม่จ๋าผืนนี้สวยงามมากมายนะคะออกเป็นดอกกระเจียวนะคะโทนสีน้ำเงินนะคะสีน้ำเงินจะประมาณนี้นะคะพี่ๆคะสนใจสอบถามขวัญมาได้นะคะเบอร์โทรศูนย์ เก้า ห้านะคะสอง เก้า สาม เก้า สาม สอง หกนะจ๊ะนำเสนอในราคาเบาๆ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทราคาที่พี่ๆนะคะแม่ๆนะจ๊ะจับต้องได้นะจ๊ะสวยงามนะคะสวยงามขอบอกเลยนะคะว่าสวย <laughs> สวย <laughs> ตวัดหน้าเลยสวย จ้ะมาอันนี้ผืนที่สองนะคะ จ้ะมาชมต่อนะคะแม่แม่จ๋ามาชมต่อ ผืนนี้เป็นผืนที่สามนะคะแม่แม่ ผืนที่สามผืนนี้นะคะพี่พี่ขาผืนที่สาม สนใจสอบถามขวัญมาได้นะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า สอง เก้า สาม เก้า สาม สอง หก ผืนนี้ลายสวยมากนะคะแม่แม่ขา ออกเป็นโทนสี สีนี้ไม่ค่อยมีนะคะแม่แม่สีนี้ไม่ค่อยมี สวยงามมากนะคะ ผ้าเนื้อสวยเนื้อหนาเนื้อแน่นนะคะแม่แม่จ๋าสนใจสอบถามขวัญมาได้นะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า สอง เก้า สาม เก้า สาม สอง หก นะจ๊ะนำเสนอนะคะในราคาเบาๆราคาที่พี่ๆนะคะแม่แม่จับต้องได้นะจ๊ะ ดูก่อนได้นะคะ ทักมาได้นะคะผืนนี้เป็นผืนที่สามนะจ๊ะอันวันนี้ขวัญมาไม่เยอะนะจ๊ะเขาบอกนะคะว่ามาไม่เยอะนะคะ มาอย่างเร็วนะคะ พูดแบบเร็วๆรัวๆนะคะ รีบจับจองมานะจ๊ะ รีบจับจองมานะจ๊ะแม่แม่จ๋าผืนนี้เป็นผืนที่สามนะจ๊ะ จ๋ามาชมผืนที่สี่มาอย่างเร็ว ผืนที่สี่ผืนนี้นะคะ จะเป็นลายขาวดำนะคะ พี่ๆขาขาวดำที่สวยนะคะ สวยงามมากมายนะจ๊ะบรรยายไม่ถูก พอมาเร็วก็พูดเร็วนะคะ พี่ๆขา ขนาดผ้าหนึ่งคูณสองนะคะ เป็นงานไหมที่สวยนะคะ สวยงามมากมายนะคะ บรรยายไม่ถูก ฝากพี่ๆนะคะ ฝากแม่ๆผืนนี้เป็นผืนที่สี่นะจ๊ะแม่ๆจ๋าเป็นผืนที่สี่นะจ๊ะสนใจสอบถามขวัญมาได้นะคะ ราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ผ้าไหมสวยนะคะ เนื้อแน่นเนื้อสวยนะคะ แม่แม่จ๋าแม่แม่ กลับมาชมขวัญก่อนนะจ๊ะกวักมือนะคะโบกมือทักกวักมือเรียกนะคะแม่แม่จ๋า ผืนนี้เป็นผืนที่สี่นะจ๊ะ เป็นผืนที่สี่แล้วนะคะ มาชมผืนที่ห้านะจ๊ะมาอย่างเร็วนะจ๊ะแม่แม่ขวัญขวัญเน้นขายนะคะแม่แม่จ๋าเนื้อผ้าสวยบอกก่อนนะคะว่าเนื้อผ้าสวยงามนะคะ จ้ะ จ๋ามาชมผืนนี้นะคะแม่แม่จ๋ามาชมผืนนี้ ผืนนี้จะเป็นงานสามตะกอทอมือนะคะ งานสามตะกอทอมือทุกผืนที่ขวัญหยิบยกมานะคะ ลายสวยออกเป็นโทนสีน้ำเงินนะคะ สีน้ำเงินผืนนี้สวยงามมากนะคะ ขอบอกนะคะว่าสวยแม่แม่จ๋าแม่แม่สนใจก็สอบถามขวัญมาได้นะจ๊ะเบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า สอง เก้า สาม เก้า สาม สอง หก ผืนนี้สวยนะคะ นุ่งและขับผิวมากมายนะคะแม่แม่จ๋าขับผิวมากมายเลย สอบถามขวัญมาได้นะจ๊ะเบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า นะจ๊ะ สอง เก้า สาม เก้า สาม สอง หก นะจ๊ะราคาเบาๆนะจ๊ะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ราคาที่พี่ๆแม่ๆนะคะ จับต้องได้นะคะ ผืนนี้เป็นผืนที่ห้าแล้วนะจ๊ะแม่แม่จ๋าผืนที่ห้านะจ๊ะหยิบยกมางานสวยนะคะขอบอกเลยนะคะ ว่าสวยทุกผืนนะจ๊ะ ฝากแม่แม่ช่วยติดตามขวัญด้วยนะจ๊ะช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ขวัญด้วยนะคะแม่แม่จ๋า ผืนนี้เป็นผืนที่ห้าแล้วนะจ๊ะ ไม่ไม่ค่อยได้นุ่งสั้นประมาณนี้ <laughs> โอ้โหเอวนี่ไม่มีเลย <laughs> จะมาชมผืนที่หกนะคะแม่แม่จ๋าผืนที่หกขวัญนำเสนอเป็นงานร้อยดาวนะจ๊ะ งานร้อยดาวที่สวยนะคะ บอกเลยนะคะว่าสวยมาก หยิบยกมานะจ๊ะสวยทุกวันสวยทุกผืนนะจ๊ะผ้าถ้าไม่กลางจะไม่สวยนะคะแม่แม่จ๋า เวลานุ่งยิ่งแต่สวยนะคะ ถ้าอยู่ ถ้าอยู่รวมๆกันอย่างนี้มันจะแย่งกันสวยนะจ๊ะแม่แม่จ๋าแต่ถ้าอยู่คนเดียวถึงสวยคนเดียวอย่าบอกใครเลยค่ะ เลิศเรอนะคะ perfect คนเดียว สอบถามผ่านมาได้นะคะ เบอร์โทรศูนย์ เก้า ห้านะจ๊ะสอง เก้า สาม เก้า สาม สอง หกนะจ๊ะนำเสนอนะคะในราคาเบาๆราคาที่พี่ๆนะคะแม่ๆนะจ๊ะจับต้องได้ผืนนี้ขวัญนำเสนอเป็นผืนที่ หกนะจ๊ะแม่ๆจ๋าเป็นผืนที่หกนะจ๊ะดูเดี๋ยวดูก่อนแป๊บนึง จ้ะผืนนี้เป็นผืนที่หกแล้วนะคะ มาชมเป็นผืนที่เจ็ดนะจ๊ะแม่แม่จ๋าเป็นผืนที่เจ็ดขวัญจะนำเสนอเป็นลายสไลด์ผืนที่เจ็ดสวยนะคะ จะประมาณนี้นะคะแม่แม่จ๋าเป็นลายดำทองนะคะลายดำทองที่เนื้อผ้าสวยมากนะคะ เนื้องานสวยงานดีนะคะแม่แม่จ๋า สอบถามขวัญมาได้นะคะเบอร์โทรศูนย์ เก้า ห้า สอง เก้า สาม เก้า สาม สอง หกนะจ๊ะแม่แม่นำเสนอในราคาเบาๆราคาที่แม่ๆนะคะพี่ๆนะคะจับต้องได้ทุกผืนขวัญหยิบยกมานะคะ สอบถามได้นะจ๊ะแม่ๆจ๋า หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้าบาทจ้ะนะจ๊ะราคาเบาๆจ้าผืนนี้เป็นผืนที่เจ็ดนะจ๊ะ แนะนำไม่เยอะนะจ๊ะบอกก่อนนะคะว่าขวัญแนะนำไม่เยอะนะจ๊ะมาเป็นผืนที่เจ็ดแล้วนะคะ ผืนนี้มามาต่อนะคะมาเป็นผืนที่ แปดนะจ๊ะแม่แม่จ๋าผืนนี้เป็นลายดอกกระเจียวผืนที่แปดนี่สวยมากมายนะคะอันนี้ออกจะเป็นโทนสีฟ้านะคะแม่แม่จ๋าฟ้าเข้มนิดนึงนะคะแต่สวยมากนะคะสวยมากมายนะคะ บอกเลยนะคะว่าสวยมากผ้าเนื้อแน่นมากนะคะเนื้อแน่นเนื้อสวยนะคะสวยจริงๆนะคะแม่แม่จ๋า สอบถามขวัญมาได้นะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า สอง เก้า สาม เก้า สาม สอง หกนะจ๊ะขวัญนำเสนอนะคะในราคาเบาๆนะจ๊ะแม่ๆจ๋าราคาเบา เบามากมายนะคะ บอกเลยนะคะว่าเบามากมาย เป็นงานสามตะกอนะจ๊ะเป็นงานสามตะกอทอมือ หนึ่งพัน แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ขวัญ ฝากนะคะ ทุกผืนที่ขวัญหยิบยกมานะจ๊ะผืนนี้เป็นผืนที่แปดนะจ๊ะแม่ๆจ๋า ผืนที่หนึ่งถึงแปดขวัญจะนำเสนอในราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะจ๊ะมาชมผืนที่ เก้านะคะ มาชมต่อนะคะผืนที่เก้านะจ๊ะ ผืนที่เก้านะจ๊ะแม่แม่จ๋า ผืนที่เก้าขวัญนำเสนอนะคะเป็นลายน้ำไหลนะคะแม่แม่เป็นงานน้ำไหลนะคะ สบดละออละออนะจ๊ะงานน้ำไหลสวยนะคะแม่แม่จ๋า สอบถามขวัญมาได้นะคะเบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า สอง เก้า สาม เก้า สาม สอง หก หยิบมาสวยเลยนะคะหลายผืนนี้นะคะ น้ำไหลผืนนี้หยิบมาสวยเลยนะคะแม่แม่จ๋า ขนาดผ้านะจ๊ะหนึ่งคูณสองนะจ๊ะแม่แม่ เนี่ย สวยงามนะคะ มีสีฟ้าสลับน้ำลายจะค่อนข้างที่จะจะทอยากนะคะเพราะว่าต้องใช้สลับกระสวยนะคะจัด ผ้าให้มันดูสวยนะคะแม่จ๋า สอบถามมาได้นะจ๊ะเบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า สอง เก้า สาม เก้า สาม สอง หก นะคะ ไม่ต้องพูดเยอะไม่ต้องพูดมากนะคะแม่แม่จ๋าคุณภาพผ้าสวยอยู่แล้วนะจ๊ะแม่แม่จ๋าเพราะว่าพูดคือมันสวยงามมากมายแล้วก็บรรยายไม่ค่อยถูก จ๋าผืนนี้เป็นผืนที่เก้านะคะ มาชมเป็นผืนที่สิบนะจ๊ะแม่แม่จ๋า มาชมเป็นผืนที่สิบนะคะแม่แม่จ๋ามาอีกแล้วนะจ๊ะ มาอีกแล้วงานไหลที่สวยนะคะนานๆนะคะจะได้ไหลแบบนี้ประมาณนี้นะคะลายนี้สวยมากนะคะแม่แม่จ๋าเนี่ย เดี๋ยวนะ สอบถามขวัญมาได้นะจ๊ะเบอร์โทรศูนย์ เก้า ห้านะจ๊ะสอง เก้า สาม เก้า สาม สอง หกนะคะนำเสนอในราคาเบาๆ หนึ่งพัน ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะจ๊ะโอ้ชอบเงี้ยคอ พื้นที่เก้าก็ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะจ๊ะแม่แม่จ๋าวันนี้มาสองราคานะจ๊ะ หนึ่งถึงแปด หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้านะจ๊ะห้าถึงสิบสาม หนึ่งพัน ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะจ๊ะแม่แม่จ๋า มาวันนี้สวยๆนะคะพื้นนี้ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะจ๊ะ สอบถามขวัญมาได้นะจ๊ะนำเสนอในราคาเบาๆนะจ๊ะผืนนี้เป็นผืนที่สิบนะจ๊ะแม่แม่จ๋า เป็นผืนที่สิบนะจ๊ะ ไฟดับ <laughs> มาชมผืนที่สิบเอ็ดนะจ๊ะแม่แม่ ผืนที่สิบเอ็ดนะคะผืนนี้นะคะสวยงามมากมายนะจ๊ะบรรยายไม่ถูกผ้าเนื้อสวยนะคะขอบอกเลยนะคะว่าเนื้อสวยน้ำไหลนะคะเอาไปตัดชุดเด็กก็สวยนะคะแม่แม่จ๋า ตัดชุดสวยมากนะคะ ผืนนี้สีสวยมากนะคะแม่แม่จ๋า สอบถามขวัญมาได้นะจ๊ะเบอร์โทรศูนย์ เก้า ห้า สอง เก้า สาม เก้า สาม สอง หกนะจ๊ะวันนี้นำเสนอนะคะในราคาเบาเบานะจ๊ะ วันนี้ ภาวนานะคะว่าขวัญหยิบยกผืนไหนให้ถูกใจลูกค้าผืนนั้นนะคะ สอบถามมาได้นะจ๊ะเบอร์โทรก็ศูนย์ เก้า ห้านะจ๊ะ สอง เก้า สาม เก้า สาม สอง หกนะคะ จดทันไหมเอ่ยจดทัน ไหมเอ่ย จ้าแม่แม่จ้าแม่แม่ ผืนนี้นะคะเป็นผืนที่ สิบเอ็ดนะจ๊ะแม่แม่จ๋าเป็นผืนที่สิบเอ็ดนะจ๊ะ ขวัญหยิบมาไม่เยอะนะจ๊ะขอบอกนะจ๊ะหยิบไม่เยอะนะคะก็จะเป็นการ รีวิวผ้าไหมที่กระทัดรัดนะคะแม่แม่จ๋าดูแล้วก็ไม่ให้เพื่อเป็นไม่ให้เสียเวลาในการรับชมนะจ๊ะแม่แม่ผืนนี้เป็นผืนที่สิบเอ็ดนะจ๊ะจ๋ามาชมผืนที่สิบสองนะจ๊ะ ผืนที่สิบสองนะคะแม่แม่จ๋าผืนที่สิบสองผืนนี้เลย สลับด้วยโทนสีงาช้างนะคะแม่แม่จ๋า สวยงามมากมายนะคะบรรยายไม่ถูกผืนนี้เป็นผืนที่สิบสองนะคะ สวยทุกผืนนะจ๊ะหยิบยกมาสวยทุกผืนนะจ๊ะแม่แม่จ๋าราคาก็เบานะคะเบา <laughs> เบาทุกอย่างเลย <laughs> เบากระเป๋าด้วย <laughs> จ้าแม่แม่จ้าแม่แม่กลับมาชมขวัญก่อนนะจ๊ะ วักตลอดแหละก็วักตลอดแหละ รีบซื้อนะรีบอุดหนุนนะผืนนี้เป็นผืนที่สิบสองนะจ๊ะช้าหมดนะคะช้าหมดนะจ๊ะ ไม่ได้ขู่นะพูดพูดเรื่องจริงนะจ๊ะช้าหมดนะจ๊ะแม่แม่ รีบจับจองมานะคะผืนนี้สวยงามมากโอ้ลืมลืมลืมให้ให้ ทุกผืนนะขวัญลืมกลางให้ชม เด็กก็ สวยทุกผืนแหละ สวยทุกผืนที่หยิบยกมานะจ๊ะผืนนี้เป็นผืนที่สิบเอ็ดนะจ๊ะแม่แม่ โอ้ไม่ใช่ <laughs> ผืนนี้เป็นผืนที่สิบสองค่ะสิบสองนะจ๊ะ มาชมผืนสุดท้ายนะจ๊ะแม่แม่จ๋ามาชมผืนสุดท้าย มาชมผืนสุดท้ายนะคะผืนนี้สวยงามมากมายอาราอารามเลยนะคะแม่แม่จ๋า สวยงามมากนะคะ ผืนนี้นะคะนำเสนอนะคะหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะจ๊ะแม่แม่จ๋าห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะจ๊ะสอบถามขวัญมาได้นะคะเบอร์โทรศูนย์ เก้า ห้า สอง เก้า สาม เก้า สาม สอง หกนะคะราคาเบาๆราคาที่พี่ๆนะคะแม่ๆนะจ๊ะจับต้องได้ สอบถามมาได้นะจ๊ะแม่ๆจ๋า จะบอกนะคะพี่แม่จ๋าจะบอกให้น้ำไหล สวยทุกผืนนะจ๊ะวันนี้สวยทุกผืนหยิบยกมานะคะรีบจับจองมานะคะ ขวัญนำเสนอนะคะหนึ่งถึงแปด หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะจ๊ะ เก้าถึงสิบสามนะคะ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะจ๊ะแม่แม่จ๋า ผืนนี้ผืนสุดท้ายนะจ๊ะเป็นผืนที่สิบสามจ้า จ้ะก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะแม่แม่จ๋าช่วงสุดท้ายขวัญก็นำเสนอทุกผืนที่ขวัญหยิบยกมาทั้งหมดสิบสามผืนนะจ๊ะก็วันนี้นะคะฝากพี่ๆนะคะฝากแม่แม่ อันนี้ที่ขวัญนุ่งเป็นลายช้างนะคะแม่แม่จ๋าเป็นเป็นงานยกดอกพริกไทยลายพริกไทยนะคะผ้าคลุมไหล่ลายช้างนะคะแม่แม่จ๋าผืนนี้ขวัญนำเสนอนะคะนำเสนอในราคา หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะแม่แม่จ๋าราคาที่แม่ๆนะคะจับต้องได้ เป็นงานเป็นผ้าคลุมไหล่นะจ๊ะ ขวัญก็ลองหยิบมานุ่งดูนะคะว่ามันจะนุ่งได้ไหม ได้อยู่เนาะประมาณนี้ <laughs> จ้าวันนี้ขวัญแค่นี้นะ แค่นี้นะคะสวัสดีจ้า